Always one step ahead.
อะไรของมึง
Bye, have a great time.
What's up?
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
Baba Booey.
Easy.
Hello, cutie pie. Boom.
Nani?
ไปแล้วครับพี่ครับ
อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะ
ดูสเต็ปเฮียไว้เนี่ยละมัดใจลูกค้าปื๊ด
จิ้งจกตุ๊กแกหมูหมากาไก่เกิดมีใครมาเห็นผมทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เขาก็รู้งั้น เขาคงไม่เอาภาษาไปพูดกับตัวเองนั่นแน่
มิมิ
Attack the enemy, Yorn.
Hello. Hi.
คือลือน่ะ
冗談冗談ですよ。
กระตุกจิตกระชากใจ
หยุดไอ้หมอนี่นะเหรอใช่คนนี้แหละ ไงพวกจำฉันได้ไหมเอาก้นมาเตะหน่อยมา
Here we go.
Baba Booey.
อะไรของมึง
เปิดโปร
นานี้